ครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เรามาพูดคุยในเรื่องของเงินอุดหนุนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกันต่อนะครับ ในเรื่องของการอุดหนุนงบประมาณเนี่ยนะครับ เมื่อหน่วยงานที่ขอรับเงินอุดหนุนเนี่ยมีการรับเงินอุดหนุนไปแล้วนะครับ อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะต้องดำเนินการในเรื่องของการติดตามและประเมินผลด้วยนะครับ ทีนี้มีวิธีการอย่างไรนะครับ ตามที่เราพูดคุยกันไปแล้วว่าท้องถิ่นเนี่ยสามารถตั้งงบประมาณเป็นเงินอุดหนุนให้กับหน่วยงาน ส่วนราชการนะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรประชาชนได้นะครับ เพื่อปฏิบัติไปตามอำนาจหน้าที่ที่เป็นประโยชน์กับประชาชนในท้องถิ่นนะครับ ทีนี้ในการติดตามประเมินผล ของการดำเนินโครงการนะครับ ก็ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้ให้เงินอุดหนุนเนี่ยแต่งตั้งคณะทำงานติดตาม และประเมินผลการใช้จ่ายเงินอุดหนุนด้วยนะครับ เพื่อติดตามผลการดำเนินโครงการจนแล้วเสร็จ แล้วรายงานให้ผู้บริหารท้องถิ่นทราบนะครับ หากว่าหน่วยงานที่ขอรับเงินอุดหนุนไม่ดำเนินการให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการเนี่ยก็ให้ท้องถิ่นเนี่ยเรียกเงินคืนเท่าจำนวนที่อุดหนุนไปทั้งหมดคืนโดยเร็วนะครับ นี่คือในเรื่องของการติดตามประเมินผลนะครับ ก็เป็นไปตามแนวทางปฏิบัติในเรื่องของการตั้งงบประมาณ และการเบิกจ่ายเงินอุดหนุนของท้องถิ่น ตามหนังสือกระทรวงมหาดไทยที่มท ศูนย์แปดศูนย์แปดจุดสอง ทับว สี่เจ็ดห้าศูนย์ ลงวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม